สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับหนูเล็กนะ ที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ อยู่กันที่นี่ที่เดิมเลย บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับวันนี้มีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งผ่อนเบาๆนะคะ มาเสนอนะคะให้ลูกค้ารับชมกันนะคะ คันนี้เป็นตัว Toyota fortuner ตัว สามพัน นะคะ คันนี้เป็นขับ สอง ราคาตั้งขาย หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถหรือรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะ คันนี้จัดยอดไฟแนนซ์ได้เต็มๆ ล้นๆกันไปเลยนะ ลูกค้าสามารถใช้เงินออกรถศูนย์บาทได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเลขทะเบียน สองกไก่ต่อเต่า สี่หกศูนย์เก้า นะคะ เป็นโฉมหน้าแชมป์แบบนี้เลยนะ สีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้กระจังด้านหน้านะคะ มาเป็นโครเมียมเต็มๆแบบนี้เลยนะ สี่เส้นด้วยกันนะคะ โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางตรงนี้นะ ลักษณะโครเมียมนี่ไม่มีรอยขูด อ่า ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะ นี่ ตัวดวงไฟนะ คันนี้ได้เป็นดวงไฟแบบโปรเจคเตอร์เลนส์ไปด้วยนะคะ อ่า สวยงามโคมเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เนื่องจากคันนี้เพิ่งจะเข้ามาดวงไฟยังไม่ได้ขัดนะ อาจจะมีรอยเหลืองอยู่บ้างนะคะ แต่เดี๋ยวทีมช่างขัดให้รับรองใส วิ้งเลยนะ สวยงามแน่นอนนะ ด้านล่างมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ กรอบของไฟตัดหมอกเป็นสีดำ ช่องลมด้านล่างก็เป็นสีดำเช่นกัน นะ อ่ะ สวยๆนะคะ ถัดมานะคะ เป็นในส่วนของตัวล้อนะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ น็อต หก รูแบบนี้นะคะ ตัวยางนะคะ เป็นยางกูดเยียร์ สัปดาห์ยางคันนี้เป็นสัปดาห์ที่ สามสิบเก้า นะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ อ่ะ นี่ สามสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ ดอกยางนี่ยังเหลือๆนะคะ ยังเหลือๆ ยังใช้งานได้อยู่ยาวๆเลยนะ นี่ สวยงามนะ ตัวโช้คนะคะ เดิมๆ โครงสร้างเดิมๆมาจากโรงงานนะ ลักษณะของโครงสร้างไม่มีสนิมนะ คันนี้ไม่ได้เจาะจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะ เดิมๆจากโรงงานมาเลย เนื่องจากว่าคันนี้เพิ่งจะเข้านะคะ ยังไม่ได้มีการสปาตัวเครื่องนะคะ ยังไม่ได้มีการสปาภายนอกภายใน อาจจะแค่มีการล้างนิดหน่อยนะ อ่ะ ตัวขั้นบันไดนะคะ ขั้นบันไดก็ ใช้งานได้นะคะ ยาวๆนะ ไม่ ไม่ ไม่ได้มีรอยถลอกมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันยังเป็นคราบ มีฝุ่น มีสิ่งสกปรกอยู่บ้าง เพราะว่ายังไม่ได้ล้างนั่นเองนะ ถัดขึ้นมานะคะ เป็นในส่วนของตัวกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว ด้านนี้เลยนะ กระจกพาร์ทเดิมๆนะ บานเดิมมาจากโรงงานเลย มือเปิดนะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้ทั้งอันนะคะ มือเปิดทั้งอัน แล้วก็ลักษณะกุญแจของเขาเป็นกุญแจรีโมทแบบไขแบบนี้ อ่ะ มาถึง part ด้านหลังกันบ้าง คันนี้นะคะดวงไฟไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่บนสปอยเลอร์แบบนี้เลยนะ อ่ะ บานกระจกตรงขอบบานกระจกเขาจะเป็นลักษณะสีดำนะ สีดำแบบนี้นะ ดวงไฟคันนี้ลูกค้าได้เป็นดวงไฟแบบกลมๆทรงโดนัทไป แล้วก็ขอบดวงไฟเขาก็มีการตกแต่ง ด้วยโครเมียมอีกด้วยนะคะ เพิ่มความดู หรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะ คิ้วฝากระโปรงนะคะ เป็นโครเมียมทั้งอันสลักตัว Fortuner เอาไว้ตรงนี้ นะคะอ่ะนี่ เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ดี โฟร์ ดี Win วี เอ็น Turbo นะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ด้านล่างมาพร้อมกับไฟเบรกทับทิมนะคะยางอะไหล่มีให้พร้อมเลยนะ อยู่ใต้ท้องแบบนี้นะนี่ ช่วงล่างแน่นๆเลยค่ะลูกค้าค่ะ แน่นๆเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคันนี้คุ้มๆเลยแล้วก็ราคาที่สำคัญราคาแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าฟรีดาวน์ออกรถโดยไม่ใช้เงินนะคะ คันนี้ลูกค้าผ่อนเบาๆอยู่ที่ หมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะเดี๋ยวเรามาชมภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ภายในเนี่ยเป็นสีเบจนะคะ สีเบจคุมโทนไปเลยนะคะ แล้วก็แผงประตูนะคะ เป็นสีเบจทั้งแผงเลย แล้วก็มีการตกแต่งด้วยวัสดุนะหุ้มหนังแบบนี้นะ หนังเดินด้ายตะเข็บสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ปุ่ม central lock อยู่ด้านนี้เลยนะ ปุ่ม central lock เนี่ยจะวางอยู่บนแผงที่เป็นตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ ลายไม้ออกสีเทาดำนะ แล้วก็มือเปิดเนี่ยเป็นโครเมียมมาเลยทั้งอันนะลำโพงซับส่งซับเสียงมีให้ครบพร้อมเลยนะ แล้วก็พวกโครงสร้างต่างๆนะ อันนี้ก็เดิมๆมาจากโรงงานเช่นกันนะ คันนี้รถสวยนะลูกค้าค่ะนะ อ่า หัวน็อตก็ไม่มีรอยไขนะ เดิมๆมาเลย นี่ สันกระดูกงงกระดูกงูนะคะ โหยดึงไม่ออกแน่นมาก แน่นจริงนะ แน่นจริง อ่า นี่ สันกระดูกงูนะคะ จุดเม็ดอาร์คเรียงกันแบบนี้เลยนะ การันตีความเดิมของสีเลยนะ ว่ามาแบบสีเดิมๆมานะ ตัวเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจไปเดินด้ายตะเข็บสีเบจเช่นกันนะคะ เป็นเบาะแบบปรับเลื่อนไฟฟ้านะคะ ลักษณะตัวเบาะคือใหม่เลยนะ ไม่มีรอยแตก ไม่ปริไม่ฉีกขาดมาเลยนะ พร้อมใช้งานนะ แล้วก็ปุ่ม สำหรับปรับพับไฟฟ้านะคะ ตัวกระจกอยู่ด้านนี้เลย พวงมาลัยนะคะ ลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันไป เรียบร้อยนะคะ ด้านซ้ายนะคะ ควบคุมเป็นในโหมดของการเพิ่มเสียง ลดเสียง ปรับเปลี่ยน channel นะคะ โหมดตรงนี้ใช้งานได้ แล้วก็ปุ่ม อ่า บริเวณนะคะ คอนโซล บริเวณคอนโซลนะคะ ด้านบนเป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทาแบบนี้ทั้งแผงเลยนะ แล้วก็ตัวเครื่องเสียงนะคะ นี่ ขอบขอบของเครื่องเสียงจะมีการตกแต่งเป็นสีเมทัลลิกแบบนี้ ตัวเครื่องเสียงเนี่ยสามารถเล่นโหมด อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ใส่แผ่นได้นะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ คันนี้ตัว ดี วี ดี ใส่ได้เล่นได้ ตัวแอร์ก็เป็นแอร์แบบออโต้แล้วนะคะ แล้วก็มีโหมดกันถนนลื่นด้วยนะ ที่จุดบุหรี่นะคะ ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี อ่ะมีให้นะคะ ช่องสำหรับใส่ แก้วน้ำนะคะ มีนะ แล้วก็ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบออโต้ ขั้นบันไดแบบนี้นะ ฐานเกียร์ค่ะ จะเป็นสีเทาตัดขอบเทาเข้มนะคะ หัวเกียร์ก็มีการตกแต่งด้วยลายไม้สีเทาดำนะ สวยๆเลยคันนี้นะคะ คุ้มๆนะคะ ลูกค้า เป็นรถครอบครัวคันหนึ่งที่ หลายๆบ้านนะคะ อยากจะได้เป็นเจ้าของกันนะ เดี๋ยวเราไปดูเบาะ กลางนะคะ เบาะนั่งแถวกลางกัน อ่ะ สำหรับคันนี้เบาะนั่งแถวกลางนะคะ ก็ลักษณะตัวเบาะไม่เปื่อยฉีกขาดเช่นกัน ลักษณะตัวเบาะใหม่ๆนะคะ มี ที่พักแขนวางแขนให้นะคะ แล้วก็ตรงกลางมีแอร์แยกมาให้ด้วยสำหรับผู้โดยสารแถวกลางนะ สำหรับตัว Toyota นะคะ จุดเด่นของเขาคือมีแอร์ให้ครบทุกแถวนั่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านกลางด้านหลังนะคะ มีแถวมีแอร์ให้เช่นกัน อ่ะ อืม นี่ อันนี้คือลักษณะของ ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เปิดมานะ part เดิมๆเช่นกันนะคะ นี่โครงสร้างเดิมๆแบบนี้มาเลย สวยๆนะลูกค้าค่ะ อ่ะ แล้วก็อันนี้แถวนี้นะคะ จะมีแอร์ให้ แอร์แถวที่สามมีให้ เบาะนั่งนะคะ เป็นเบาะนั่งแถวสามสามารถปรับขึ้นไปแขวนแบบนี้ได้เลย เพิ่มพื้นที่การใช้สอยนะคะ ทำให้รถกลายเป็นรถอเนกประสงค์ให้ด้วยได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีนี่ ถังดับเพลิงนะคะ มีให้อุปกรณ์นะคะ พวกเครื่องมือต่างๆเนี่ย ก็จะแยกออกมาอยู่ตรงนี้เลย ชัดเจนสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะพูดถึงกันนะคะ ในการรีวิวครั้งนี้นะ ก็เป็นในส่วนของตัวห้องเครื่องนั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะ เป็นเครื่องขนาด สามพัน ซีซี ด้วยกันนะ เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะคะ ลักษณะฝาครอบเครื่องนี้ก็คือมีมาให้สมบูรณ์ครบพร้อมเลยนะ ที่สำคัญตรงนี้นะคะ มีเครื่องสำหรับดักลมนะคะ ดักความร้อนนะ มันจะมีรูอยู่ข้างหน้านะคะ ดักความร้อนขึ้นไปปล่อยด้านบนได้เลยนะคะ อ่ะในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ก็ ตัวเครื่องเดิมๆมาเลยนะคะ เครื่องเนี่ยไม่มีการถูกถอดเปลี่ยนย้ายตำแหน่งอย่างแน่นอนนะคะ การันตีในส่วนของห้องเครื่องเลยนะ ว่าเดิมๆแท้มาจากโรงงานเช่นกันนะคะ นี่ สวยๆนะคะ แนวตะคงตะเข็บต่างๆก็ยังเห็นได้อยู่เลยนะ หัวนงหัวน็อตนะคะ คันนี้สีเดิมมาเลยทั้งคัน อ่ะ นี่หัวน็อตไม่มีรอยไขนะ ฝากระโปรงเดิมแท้มาจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนยังอยู่นะ ยังไม่ชำรุดฉีกขาดนะคะ นี่ตัวปั๊ม Toyota นะ อยู่ด้านนี้เลย น่าใช้นะน่าใช้มากๆสำหรับคันนี้นะคะ คันหน้านะคะ นี่ สัญลักษณ์นะคะ คันหน้าไม่มีรอยคดนะ ไม่คดไม่งอเดิมๆนะคะ การันตีโครงสร้างไม่เคยโดนชนหนักจากด้านหน้าพลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะคะ สรุปรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะ Fortuner ปี สองพันสิบสาม เป็นเครื่อง สามพัน นะ คันนี้ราคาตั้งขาย หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย จัดยอดได้เต็มๆล้นๆนะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะ ค้าขายเจ้าของกิจการ ค้าขายออนไลน์นะคะ อ่า ชาวนา จะพูดว่าอะไรดีอะ เกษตรกร อ่า เกษตรกรนะคะ หรือว่าเป็นลูกจ้าง หรือทุกอาชีพเลยดีกว่านะ ขอให้อาชีพของลูกค้าเนี่ย มีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปจัดให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะ สำหรับวันนี้ลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปทุกๆคลิปของหนูเล็กเลย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ